กราบสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับผม มาครับผมวันนี้ก็มีรถเข้าใหม่หนึ่งคันครับนะฮะ ศรีวิไลทัวร์ครับ คันนี้เพิ่งขับมาเมื่อคืนนะครับ ถึงประมาณ สามทุ่มสี่ทุ่มเลยนะครับผมขับมาจากจังหวัดอุบลราชธานี นะฮะ มาดูคันนี้ครับ เจอของแปลก <laughs> เนี่ยกันชน กันชนข้างหน้าทำเมานะครับเป็นเหลี่ยมๆยังไงไม่รู้ <laughs> วอนโว่ครับทรงวอนโว่ นะฮะ สีก็แตกหน่อยครับไม่หน่อยแล้วครับนี่ก็ <laughs> ข้างหน้าเนี่ย มันแตกออกมาแล้วมันเป็นสนิมนะครับมันเป็นตัวถังเป็นเหล็กเป็นเหล็กนะครับมันก็เลยเป็นสีสนิม เนี่ย แบบ สีสนิมครับเป็นคราบสนิม นะไหลออกมานะครับ สีครับ ดูครับโอ้โหดามไว้ยังไม่อยู่เลย นะ ดูการดาม ยิงน็อตสกรูใส่เลยครับ นี่ฮะ เอาซิลิโคนยาไว้ก็ไม่อยู่ นี่ฮะเป็นตัวถังเหล็กครับ ยิง ตัวนี้ น่าจะต้องไปเก็บงานสีครับ เนี่ย สุดท้ายรองเท้าบูทนะครับ รถนายวัด ศรีวิไลทัวร์ โอ้เจอท่อหลอกครับมีหกรูแต่ออกสอง ฝั่งนี้พอได้อยู่ <laughs> สี นะฮะ นะ ใครหาอยู่ครับคันนี้นะฮะ ใครหาทรงแบบนี้อยู่เป็นรถพัดลมนะครับเนี่ยกระจกแตกบานนึงครับกระจกหน้าต่าง นี่ฮะ ใส่ยางพันมานะครับเป็นลายบ้างตัวนี้นะครับช่วงล่างเป็นเบนซ์นะครับเบนซ์แห้ง หน้าหลังเลยนะครับ เป็นออกดำๆยังไงเหมือนเหมือนเก็บ เก็บยางมาใส่มั้งเนี่ย <laughs> เพราะว่ายางแตกเขาน่าจะเก็บ เปลี่ยนยางใส่ไหมครับ เบรกแห้งหน้าหลังเลยนะฮะตัวนี้ เบนซ์นะครับ เครื่องกลาง คันหน้าตัวนี้ผมไม่เคยเห็นนะเป็นคันหน้าเบนซ์นะครับ ลองคอมเมนต์มาทีครับนี่ฮะ ดุมมันจะยื่นออกมานะครับผ้าเบรกมันอยู่ข้างใน ดุมมันจะยื่นออกมา คัสซีเบนซ์ครับ เบนซ์ทั้ง ช่วงล่างเบนซ์ทั้งรุ่นครับ ผิดแต่เครื่อง เนี่ย สีอาจจะสดหน่อยนี่ครับกระจกแตกแล้วครับ เขาฟิล์มติดดำๆเลย รถขับมาเลยนะครับตัวนี้ ซิลิโคนก็เริ่มลูกยางเริ่มแตกแล้วนะฮะ ต้องเก็บงานครับนี่ฮะ ถ้าไม่เก็บก็ไปวิ่งได้เลย <laughs> ทะเบียนขาดปีหนึ่งครับนี่ฮะ สามสิบมิถุนมิยอหกสี่ เล่มอยู่ไฟแนนซ์นะครับจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะฮะรถบัส อยู่ที่ศรีสวัสดิ์ แต่รอเล่มนะครับรอเล่มประมาณ ไม่ข้ามเดือนนะครับ โอ้โหปากแต่ลม นะฮะ นาซาครับมีสองอัน ตัวนี้เป็นเครื่องกลางนะครับ พี โอ เก้า สองร้อยยี่สิบ สองร้อยสิบห้า หม้อน้ำสองตัว นะฮะหม้อน้ำแยกข้างออกมาแล้วก็หม้อน้ำหน้าเครื่องอีกตัวหนึ่งครับ นะฮะ ยางหลังเป็นบาลายบ้าง คู่เลยนะ เป็นยางพันนะครับ ไม่ค่อยเห็นเขาใส่กันเท่าไหร่ เบนซ์ เบนซ์เบรกแห้งหน้าหลังเลย เครื่องน่าจะเปิดข้างในครับเก๊เปิดไม่ได้ รถ รถบัสสิบสองเมตรครับ ทรงก็สวยอยู่ แต่สีมันแตกครับแต่ยังไม่ผุนะฮะเนี่ยฮะดูชายคายังไม่ค่อยผุเท่าไหร่ครับ เนี่ย พื้นตรงนี้นะฮะส่วนมากมันจะทรุดก่อน คนเดินขึ้นเดิน บ่อยนะครับ ห้องกัปตัน ทำไมมันรกอย่างนี้ ของอะไรของอะไรมิตซูวะเนี่ยไม่เคยเห็นเลย อือหือ นี่ฮะมิก พระยังมีอยู่ อันนี้พระอะไรนี่ โอ้โห สมเด็จบ่เนี่ย โอ้โหห้อยรุ่นนี้ พระสมเด็จ สมเด็จพระไพลีพินาศ อย่างใหญ่เลย โอ้เป็นเหลี่ยมทองห้อยรุ่นนี้ดิ นี่ฮะเกือบเสาเท่าฝ่ามือเลย อันนี้อะไรนี่ ไม่เคยเห็นนะครับ ห้องกัปตัน มืดหน่อยครับ ดึกแล้ว เอ้ยใกล้จะมืดแล้วโดนอะไรนี่มันดุ้ง นะดูภายในครับ นี่ฮะ บอกว่าโอเคอยู่ครับ เปิดแฟลชไหมเนี่ย โอ้สูงมากเลยอ่ะ เพราะว่ามัน พื้นมัน อันนี้เฉย ตรงนี้เริ่ม ลอกแล้วครับ เดี๋ยวมาฟังเสียง เขาไม่เคยกวาดสักทีเลยมั้งพื้นนี่ เนี่ยมันจะฝุ่นไม่ใช่ฝุ่นหรอกเป็นดินนะครับดินทรายนะฮะ โอ้กระจกแตกหลายบานเลยนะฮะ ภายในก็ไม่มีแต่งอะไร เยอะแยะครับเครื่องทรงเครื่องเสียงก็ ไม่เท่าไหร่ครับ ข้างหลังเป็น ซี โฟร์ โซฟา เครื่องเสียงไทยบ้าน ออดิโอมีลำโพงไหมเนี่ย น่าจะมีอยู่นะครับ โอ้ยกินแล้วก็มาวางไว้นี่เนาะคนดูนะ ขยงขยะ เนี่ย ภายในก็ไม่เท่าไหร่ครับ ใครถึงสภาพใครไปไปปั้นนะฮะ ตัวนี้ ยี่สิบสองสองห้าสองแสนสอง ห้าครับ ปั้นไหมราคาคุยกันได้ครับ ถ้าชอบนะครับเดี๋ยวมาดูเครื่องครับ ลมไม่รั่วเลยนะมาจอดไว้เมื่อคืนนี้ก็ ตอนเช้าก็ ลมยังไม่รั่วเลย ไม่มีรอยรั่ว เครื่องดีกิ๊กเลยเขา นะช่องมาวินไปซื้อไว้นะครับ เนี่ย พี โอ เก้า ครับ เทอร์โบอินเจอร์ โอ้เกียร์เลยนะ เกียร์ใหญ่อยู่นะครับ น่าจะเจ็ดเกียร์แล้วเนี่ย เครื่องดีเลยนะ เน้นเครื่องครับ พวกนี้ เดี๋ยวลองฟังเสียงดูสิ โอ้ โคตรนิ่มเลยอ่ะ พัดลมทำงาน ดูตอนกลางคืนครับ โอ้พัดลมเยอะมากเลย นี่ มีไฟแสงสีด้วยครับ ข้างบน พัดลมทำงานกี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ สี่ตัว โอ้แต่เครื่อง นิ่มมากเลยครับ ไม่มีเสียงเคกไม่มีเสียงอะไรเลย โอ้โหเงียบมากเลยอะ ช่วงนี้เครื่องเข้าสวยๆเยอะเลยนะครับเครื่อง เงียบมากเลยอ่ะ ยี่สิบสี่วาล์ว โอ้โห นะขนาดเอาไฟฉายส่องยัง ไม่มีไอขึ้นมาเลย อย่างแจ่มเลยครับ เสียงอันนั้นมันเป็นเสียงเหล็กกระแทกกันเฉยๆ โอ้ พื้นที่แคบ อ่า <laughs> ของแท้ครับ จะหกโมงแล้วยังมีคนโทรเข้าหา ทั้งวันแล้วครับวันนี้ นะฮะ เดี๋ยว อ้าวเสียงเทอร์โบคำรามแล้ว เกียร์เข้ายากหน่อยนะครับเกียร์ โอ้ย เออโอ้ย เหี่ยว <laughs> ฟ้าตก โอ้โหเนี่ยฮะ ไฟรีพินาศครับ หมวดปีสามสี่ อือหือ เอา มนอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ อะไร เครื่องเสียงวะเนี่ย โอ้โห อ่ะ เกียร์เข้ายากครับ ล็อกเบรกอยู่ไหมเนี่ย อ่ะอยู่ครับ ดับยังไงเนี่ย ก็ตามเคยครับถ้าดับ ขัดเกียร์ <laughs> ฮะ มาให้หาอยู่รถขับได้อยู่นะครับ ใครหาอยู่ ฮะ
กลับมาจากบุญเลย
อืม
ทุกเขตประเทศไทยพู้นแหล้ว
เขมร
วัดภูพร้าวพู้นแหล้ว
วัดบ่
เออวัดเอ่อ
รถวัดบ่
บ่รถเจ้าบ้านนี่ละ
บ่
วัดแถวแถววัดภูพร้าวกลายไปอีก
อืมโอ้ภูเขาไอ้บ้างกูไปซื้อรถตัวน่ะบ้างกูไปขายรถตัวน่ะ
อันมึงเห็นวัดอันนั้นบ่อันอันที่อันนั้น โอ้ยวัดอยู่สิรินธรแหม
อืม
อันที่เขาออกกัน โซเชียลดีๆแหมอันที่อันพืชมันเป็นแสงเป็นแสงเป็นหยังแหม
บ่ บ่เคย
เอิ้นอิหยัง
เนี่ยไปใครหาอยู่ครับคันนี้ สองสองห้าครับ ราคานะครับ <laughs> ทะเบียนขาดปีหนึ่งนะฮะทะเบียนขาดปีหนึ่งแล้วก็เล่มรออีกไม่เกินเดือนครับ อยู่ศรีสวัสดิ์นะครับเดี๋ยวมานะครับไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผม กับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคิดจะซื้อคิดจะขายคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อน เอาไว้เจอกันโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ